แต่อีกหนึ่งเรื่องคุณเอ
ต้นหอมก็ฟาดอีก
อ้า
อันนี้ต้องสืบว่าต้นหอมหมายถึงใครนะคะ
ว ค่ะ ค่ะ
ต้นหอมสกุลสกุลตลาคนสวยของเราค่ะ ฝากถึงคนในวงการบันเทิงอย่าเห็นแก่ตัว ถ้าไปเจอคนติดโควิดกักตัวหน่อยนะคะ ซึ่งคุณต้นหอมนะโพสต์ข้อความฝากถึงคนในวงการบันเทิงบอกว่า ข้อความนี้สำหรับคนในวงการบันเทิง ขอความร่วมมือคนในวงการที่ไปเจอคนติดโควิดมา คืองดออกมาทำงานเลยค่ะ แคนเซิลทุกงานแล้วกักตัวเท่านั้นนะคะ คนอื่นๆยังยอมเสียรายได้เพื่อรับผิดชอบต่อส่วนรวมได้เลย สวอปจนจมูกจะแหกแล้วค่ะ ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ นอกจากนี้ยังย้ำว่าคำขอโทษที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ควรมาจากปากของคนที่รับผิดชอบตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วเท่านั้น เป็นกำลังใจให้ดาราช่างแต่งหน้าช่างผมทีมงานที่กักตัวในช่วงนี้ทุกท่าน ขอให้ทุกคนปลอดภัย บุคคลสาธารณะต้องดูแลตัวเองและรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะคะสำหรับผู้สุ่มเสี่ยงต่ำยังคงออกมาทำงานได้ไม่ต้องกักตัวค่ะ คุณหญิงรัฐาเองก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่ารัฐาแยงจนแกนเบี้ยวแล้วพี่สกุลตลา
อืม <laughs> เออเข้าใจนะ
อืม
คือเห็นใจหลายๆคนที่ทำจมูกมา
อืม
หลายๆคนที่มีแกนเป็นของตัวเองนะแกนขึ้นมาเป็นสันแบบเนี้ย
อืม อืม
และเวลาที่ถูกแยงเข้าไปคุณผู้ชมก็จะแยงอ่ะแล้วมันก็จะสีกับแกน
เออเออ
แกนจมูก
มันคงหวาดเสียวเหมือนกันเน่อะ
ใช มันแยงไปแยงไปเรื่อยๆแยงไปเรื่อยๆแยงไปเรื่อยๆแบบนี้
อืม
สมมุติว่าในหนึ่งอาทิตย์คุณไปทำงานห้าวันอย่างต่ำเนี่ยคุณถูกแยงห้าครั้ง นี่คืออย่างต่ำนะคุณผู้ชมอย่างน้อยเนี่ยการเข้าตึกคุณก็ต้องแยงแต่ละครั้งแต่ละครั้งหรืออย่างน้อยเนี่ยเจ็ดวันก็ต้องหนึ่งครั้งคุณก็ต้องถูกแยงอยู่แล้วอันนี้คือต้องบอกเลยว่าใครที่อยู่ใกล้ผู้ป่วยหรือว่าใครที่เป็นสุ่มเสี่ยงเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมอย่างที่คุณต้นหอมบอกด้วยแต่อีกมุมหนึ่งดารานักแสดงเขา
อืม อืม จริง
ออกไปช่วยเหลือสังคมล่ะ
ค่ะ
ดารานักแสดงบางคนไปลงพื้นที่แจกข้าวนั่นเราก็ไม่รู้เลยว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดกี่คนไปแจกข้าวไปแจกของไปทำมูลนิธิต่างๆไปช่วยเหลือเนี่ยอันนี้ทำยังไงคะ
อืม
อันนี้ทำยังไงต้องหยุดงานในวงการบันเทิงไปเลยไหมรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการมีหน้าที่แจกข้าวอย่างเดียวแล้วไม่ต้องทำงานของตัวเองเลยไหม
อืม หรือบางคนอาจจะเป็นแค่สื่อกลางในการรับ
อ่า
แต่ว่าให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่มูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปดูแลคือลงพื้นที่แต่เจ้าตัวเนี่ยคือเหมือนเป็นสื่อกลางในการ
อืม
รับบริจาคแล้วก็ส่งต่ออะไรอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยน่าจะได้
อื มนี่เป็นหนึ่งคนเล็กซี่เป็นหนึ่งคนที่ไม่กล้าลงพื้นที่
อืม อืม อืม
ปกติเนี่ยเวลาเขามีอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปช่วยเหลือลงพื้นที่โดยตลอดแต่ครั้งนี้เนี่ยเอายอมรับว่าไม่กล้าลงพื้นที่
อืมมันกระทบต่อการงานของเราเหมือนกันอันนี้เราต้องยอมรั่บเพราะฉะนั้นเราก็ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางค่ะ
ใช ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะผู้ชมใครที่เป็นจิตอาสาหรือใครที่ช่วยเหลือสังคมก็จงช่วยเหลือกันต่อไปใครที่มีหน้าที่ทำงานก็ทำงานที่ตัวเองรักให้ดีที่สุดใครที่ทั้งสองฝ่ายนะใครที่สุ่มเสี่ยงใครที่จะต้องทำงานด้วยก็ระมัดระวังตัวเองให้ดีแล้วกันรับผิดชอบต่อสังคมมีญาติติดโควิดหรือว่ามีคนใกล้ชิดติดโควิดก็กักนะ
อืม ต้องรีบแจ้งนะต้องแจ้งนะอย่าปิดบังข้อมูลนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าตัวเราเนี่ยจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่ทำให้คนอื่นพลอยติดเชื้อไปด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อื ม
แต่ละคนที่อยู่ใกล้ชิดเราหรือทำงานร่วมกับเราเขาจะได้ไประวังตัวต่ออื่มจริงๆ
ใช อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย